เอาละครับหลังจากที่เราเข้าใจเรื่อง mindset แล้วนะครับเราเข้าใจเรื่องของว่าการออกแบบคอนเทนต์มีวิธีการออกแบบยังไงคร่าวๆที่เป็นพื้นฐานนะฮะเรามาเข้าสู่เนื้อหาสำคัญก็คือว่าแล้วการทำ content marketing คืออะไรนะครับการทำ marketing คืออะไรผมไม่อยากจะใช้ บทเรียนนี้ในการบอกคุณว่าคุณทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับแต่ผมให้หลักการก่อนว่า content marketing จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันคือการทำคอนเทนต์ทุกรูปแบบนะครับเขาใช้ทุกรูปแบบ ที่มีคุณค่าให้กับ กลุ่มเป้าหมายหรือผู้บริโภค และขณะเดียวกันเองมันสามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับธุรกิจได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม นี่คือ keyword ของมันนะครับ ถ้าเกิดเรามองจริงๆเนี่ยสิ่งที่เรา mark กันไว้เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยมันเป็นคอนเทนต์ทุกรูปแบบแปลว่า มันไม่สำคัญหรอกครับว่ามันจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์คุณทำคอนเทนต์ออนไลน์ก็ได้คุณทำคอนเทนต์ออฟไลน์ก็ได้นะครับเช่นคุณอาจจะใช้วิธีการไปทำป้ายโฆษณาเพื่อให้คนสนใจและคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณมาซื้อของคุณทางออนไลน์ก็ได้นะครับคุณอาจจะใช้วิธีการแจกนามบัตรแจกใบปลิวเพื่อให้คนสนใจและมาซื้อของคุณออนไลน์ก็ไม่ผิดอะไรนะครับคุณอาจจะใช้วิธีทำออนไลน์เพื่อให้คนไปซื้อออฟไลน์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้มีแค่ว่าคอนเทนต์ที่ว่ามันคือคอนเทนต์เฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะครับอย่างนี้ต้องเป็นเหมือนมุมมองที่ต้องเข้าใจก่อนทีเดียวเพราะหลายคนชอบคิดว่า content marketing คือเฉพาะบนออนไลน์เท่านั้นต้องทำวิดีโอเท่านั้นไม่ใช่ครับสำหรับผม content marketing คือทุกๆรูปแบบทุกๆฟอร์มนะครับอีเวนต์ใบปลิวรายการทีวีรายการวิทยุนะครับหมอลำผมยังนับเลยเพราะจริงๆแล้วมันแบบในคุณก็เคยเห็นใช่ไหมสมัยก่อนมันมีสิ่งที่ว่าหนังกลางแปลงใช่ไหมฮะหรือบางทีก็มีลิเกขายของก็ตามมันก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคอนเทนต์เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้มันมี keyword ตามมาคือว่ามันต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณค่าให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับและสร้างผลประโยชน์ให้กับธุรกิจ ขอข้ามมาประโยคสุดท้ายก่อนนิดนึงว่าสร้างผลให้กับธุรกิจอันนี้สำคัญนิดนึงคือว่า เพราะหลายๆคนเนี่ยนะครับทำคอนเทนต์มาสร้างผลลัพธ์ที่ดีในแง่ตัวเลขก็คือมียอดไลค์ยอดแชร์เยอะนะครับแต่พอถามว่าแล้วมันเป็นผลกับธุรกิจอย่างไรธุรกิจได้ประโยชน์อะไรจากมันกลับตอบไม่ได้อันเนี้ยอยากให้เรียกว่าเหมือนปะเอาไว้นะครับแล้วถามตัวเองว่า แล้วผลประโยชน์ที่เราคาดหวังจากธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับ จากคอนเทนต์เนี่ยนะครับไม่ว่ามันจะเป็นตัว คอนเทนต์แบบทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยนะครับคืออะไรเช่นคุณคาดหวังว่าคนจะซื้อสินค้าคุณทีคุณคาดหวังว่าคนเห็นปุ๊บจะบอกต่อคุณคาดหวังว่าคนเห็นปุ๊บแล้วจะอยากได้สินค้าของคุณสนใจคุณมากขึ้นรู้จักคุณมากขึ้นเป็นต้นนั่นคือผลที่เกิดขึ้นจากธุรกิจนะครับซึ่งบางครั้งผลนี้เกิดขึ้นทันทีในระยะสั้นเช่นเห็นปุ๊บซื้อเลย แต่บางครั้งคือเห็นปุ๊บยังไม่ซื้อครับจดจำไว้ก่อนและรอโอกาสค่อยมาซื้อก็ทำได้เหมือนกัน บางครั้งคอนเทนต์พวกนี้อาจจะไม่ทำให้คุณอยากได้สินค้าทันทีแต่ทำให้คุณเกิดปัญหานั่นคือผลนะฮะก็คือแบบว่าทำให้แบบจริงๆแล้วเราควรจะหาซื้อประกันนะเดี๋ยวค่อยมาหาซื้อว่าประกันมียี่ห้อไหนบ้าง จริงๆแล้วเราน่าจะมีกล้องดีๆสักตัวนะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะมีกล้องตัวไหนบ้างที่น่าซื้อเป็นต้นนั่นคือการเข้าใจเรื่องผลระยะสั้นผลระยะยาวผลทางตรงผลทางอ้อมมันต่างไป แต่ย้ำนะครับผลทางธุรกิจไม่ใช่ตัวเลขยอดไลค์ยอดแชร์นะครับมันคือผลที่ว่าคนรักคุณมากขึ้นคนรู้จักคุณมากขึ้นคนอยากซื้อของคุณมากขึ้นคนปรารถนาคุณมากขึ้นอะไรเช่นนี้เป็นต้นนั่นเองนั่นคือเรียกว่าผลทางธุรกิจ นะฮะ มาถึง keyword สำคัญดีกว่านะครับเป็น keyword ที่ผมชอบเล่ามากคือคำว่าคุณค่านั่นเองนะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราไปฟังบรรยายหรืออ่านหนังสือตำราเกี่ยวกับ content marketing ใดๆก็ตามเลยนะครับเขาจะพูดเหมือนกันแหละครับว่าคอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่มีคุณค่าคอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับชัวร์ครับผมก็พูดได้เลยมันจริงมันเป็นสัจธรรมครับคอนเทนต์ที่ดีก็คือคอนเทนต์ที่มีคุณค่า คอนเทนต์ที่คนไม่เสพก็คือคอนเทนต์ที่คนประเมินแล้วว่าไม่มีคุณค่านะครับนี่คือหลักการของมันนั่นเองแต่สิ่งที่เราต้องคิดต่อมาคือว่า เรื่องแรกใครเป็นคนประเมินว่าคอนเทนต์นี้มีค่าหรือไม่มีค่า ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ใช่ตัวคนผลิตคอนเทนต์ถูกไหมฮะคนทำคอนเทนต์เนี่ยอาจจะเดาและประเมินในสายตาตัวเองได้ว่ามันมีค่าหรือไม่มีค่า แต่คนจะบอกว่ามีค่าไม่มีค่าจริงๆแล้วคือคนที่เสพคนที่เป็นคนได้รับคอนเทนต์นั้นไปเหมือนอาหารแหละครับพ่อครัวเชฟจะบอกว่ามันดียังไงก็ตามแต่คนที่จะบอกว่ามันอร่อยก็คือคนกินคนกินก็เป็นคนบอกว่าอร่อยไม่อร่อยนั่นเองนะครับคือถึงแม้ว่าตัวคนทำคอนเทนต์อาจจะมีความภูมิใจอาจจะมีสิ่งที่เราคิดเราอยากถ่ายทอดมากว่าเอ้ยมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีอย่างนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคนฟังนั่นแหละว่าเขาประเมินว่า มันมีคุณค่าหรือเปล่า แล้วพอว่าแล้วคนถามว่าคุณค่าวัดยังไง วัดที่มีความเป็นประโยชน์ไหมผมบอกใช่ถ้าเกิดเราบอกว่าคุณค่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะก็คือว่าคอนเทนต์เหล่านั้นมันตอบสนองความต้องการเขาได้หรือเปล่ามันแก้ปัญหาชีวิตเขาได้หรือเปล่ามันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้หรือเปล่าเช่นจากเดิมรู้สึกไม่สบายใจตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นนั่นคือเหตุผลที่เราฟังเพลงเหตุผลที่เราดูรายการสนุกเพราะว่าจากเดิมเรารู้สึกเบื่อหน่ายตอนนี้ต้องการรู้สึกดีขึ้นมันก็เลยมีคุณค่ากับเราใช่ไหมครับเราดูเรื่องบางเรื่องเพราะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตของเรามันแก้ปัญหาให้เราเราก็เลยอยากเสพคอนเทนต์นี้เป็นต้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันเองนอกจากว่ามันมีประโยชน์มันแก้ปัญหาให้เราแล้วนะครับมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันมาพร้อมกันนะก็คือว่ามันคุ้มค่าที่จะดูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการเสพคอนเทนต์ก็มาพร้อมกับการที่เราจะต้องจ่าย จ่ายสิ่งที่ชื่อว่าเวลา จ่ายสิ่งที่ว่าอินเทอร์เน็ตเพื่อดูคอนเทนต์จ่าย เรียกว่าอะไรฮะเน็ตนะครับกี่เมกเพื่อจะดูวิดีโอตัวนี้เป็นต้น ยิ่งดูวิดีโอเยอะก็ใช้เน็ตเยอะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราจ่ายพวกนี้นะครับเราถามว่ามันคุ้มค่ากับที่เราได้มาหรือเปล่า ถ้าเกิดฉันนั่งเล่นเกมหนึ่งเกมเนี่ยนะครับใช้เน็ตประมาณเกือบ300 เมกอย่างเงี้ยนะฮะแพ็กเกจเน็ตก็หมดไปเร็วขึ้นฉันต้องจ่ายเงินเพื่อที่เติมเงินค่าเน็ตมากขึ้นเอ๊ะมันคุ้มหรือเปล่าที่ฉันจะเล่นนะครับนี่คือสิ่งที่เราประมวลผลอยู่ตลอดเวลาในสมองของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาพูดนี้ว่าคุ้มค่ามันก็มาพร้อมกับคุณค่านะครับแล้วคุณค่าก็มาพร้อมกับคุ้มค่าในทางพร้อมๆกันนั่นเอง ตรงนี้สิ่งสำคัญมากเลยคือการเข้าใจ ว่า ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการคิดของคนที่ชื่อว่า ลูกค้า เป็นกระบวนการคิดของคนที่ชื่อว่าคนเสพคอนเทนต์อย่าบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการคิดว่าโอ้ยคอนเทนต์ฉันดีอย่างนั้นคอนเทนต์ฉันดีอย่างนี้คอนเทนต์ฉันมีประโยชน์อย่างนั้นไปอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เห็นคอนเทนต์ของคุณเขาประเมินว่าไม่มีคุณค่า เขาก็ไม่เสพนั่นเองนะครับและนั่นนำมาสู่รูปสำคัญครับรูปที่เรามักใช้ในการอธิบายเรื่อง content marketing บ่อยๆก็คือว่าสิ่งที่คนอยากพูดกับสิ่งที่คนอยากฟังไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวกันนี่แหละหาสิ่งที่สัมพันธ์กันตรงกลางให้ได้ มันคือสิ่งที่สัมพันธ์กันว่าสิ่งที่คนอยากพูดมันต้องเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่คนอยากฟังร่วมกันนะครับถ้าคุณพูดฝั่งซ้ายซึ่งเป็นสิ่งที่คน เนี่ยนะครับอยากพูดนะครับแต่เป็นสิ่งที่คนไม่อยากฟังแน่นอนว่าในปัจจุบันคนก็คงจะปฏิเสธได้ง่ายนะครับเพราะว่าวันนี้คนมีเรื่องอื่นให้เสพเยอะมากนะครับย้อนกลับไปตอนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่คนมีตัวเลือกเยอะเมื่อคนมีตัวเลือกเยอะปุ๊บแปลว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของคุณไม่น่าฟังเขาก็เขี่ยทิ้งทันทีถูกไหมครับ ขณะเดียวกันเองหลายธุรกิจเองอาจจะตกหลุมเหมือนกันว่างั้นเราไปพูดฝั่งขวาไหมฝั่งคอนเทนต์ที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ที่คนอยากฟังนะครับคอนเทนต์ที่คนอยากฟังแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่คนชอบครับเช่นข่าวซุบซิบดาราข่าวดราม่ากระแสต่างที่ออนไลน์กำลังพูดถึงอยู่เป็นต้นพวกนี้เป็นสิ่งที่คนอยากฟังอยู่แล้วครับแต่คำถามต่อมาคือว่าแล้วสิ่งเหล่านี้สัมพันธ์กับคุณหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวโยงกับคุณอยู่หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่มันก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เกิดประโยชน์กับลูกค้าแต่ไม่เกิดประโยชน์กับธุรกิจก็ต้องเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากรูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับพื้นที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสมากที่สุดก็คือคอนเทนต์ในฝั่งที่เราเรียกว่า relevant หรือสัมพันธ์กันระหว่างคนพูดและคนฟังมันเป็นเหมือนพื้นที่แบบพื้นที่ทองคำนะฮะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันเป็นสิ่งที่คนฟังสนใจมีปัญหาอยากรู้และคนพูดก็บอกว่าฉันแก้ปัญหานี้ได้ฉันพูดให้คนฟังได้นะครับ โอเคครับฟังดูอย่างนี้ก็ดูง่ายนะครับแต่สิ่งที่ผมจะต้องเตือนระวังเหมือนกันก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เรียกว่า relevant เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามคนฟัง คือตัวเราเนี่ยนะครับตัวธุรกิจเนี่ย เราอาจจะบอกว่าเรามีเรื่องเล่าเหมือนเดิมนะครับเราอาจจะมีเรื่องเล่าเหมือนเดิมเราอาจจะมีคอนเทนต์เยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย สิ่งที่คนอยากฟังก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นถ้าเกิดเราขายโทรศัพท์มือถือ แล้วเราขายลูกค้ากับลูกค้าที่ชอบถ่ายรูปพื้นที่ relevant มันคือพื้นที่เกี่ยวเรื่องของกล้องเรื่องของสเปคกล้องเรื่องของการถ่ายรูปรีวิวต่างๆนั่นคือสิ่งที่เขาสนใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากเอามือถือถ่ายรูปสวยๆแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไปขายมือถือเรื่องนี้กับคนที่เล่นเกมพื้นที่ relevant ก็จะเปลี่ยนไปนะครับว่าคนเหล่านี้จะสนใจว่าแล้วเกมเป็นยังไงเกมบนมือถือนี้เป็นยังไงเล่นแล้ว work ไหมเล่นแล้วมีประสิทธิภาพมีดีไหมเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนคนฝั่งขวาคือคนฟังเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าไอ้พื้นที่ตรงกลางก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆเหมือนกัน เช่นเดียวกันครับอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาก็คือว่าบางธุรกิจจะใช้วิธีไปดูว่าคู่แข่งทำอะไรเห็นคนอื่นทำอะไรบ้างแล้วฉันก็ทำตามบ้างนะครับโดยลืมสังเกตว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ relevant กับตัวเอง ตัวอย่างเช่น มันอาจจะมีแบรนด์สินค้าบางอันนะครับโพสต์คำคมเพื่อพางภาพว่าแบรนด์สินค้าของเราเป็นแบรนด์ที่มีทัศนคติที่ดีเราเป็นแบรนด์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเป็นต้นเราต้องการทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์เราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดูดีเป็นคนที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนะครับแน่นอนครับว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไรคำคมแรงบันดาลใจจะเป็นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์มากเพราะเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กับตัวแบรนด์และสัมพันธ์กับคนฟังคนฟังก็ชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกแบรนด์หนึ่งเห็นว่าอุ้ยคำคมมัน work มากฉันก๊อปมาทำบ้างนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเองภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเป็นภาพแบบนั้นเราเป็นคนตลกเราเป็นคนขบขันเอาคำคมมาโพสต์ปุ๊บมันก็เหมือนกับการทำให้คนฟังชอบแต่ภาพนั้นไม่เกี่ยวกับตัวเรามันไม่สัมพันธ์กับเรามันก็ไปด้วยกันไม่ได้ถูกไหมฮะ ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือหลักการเดียวกันคุณจะเห็นว่าคนทุกคนไม่ได้เหมาะกับการเล่าทุกเรื่องมันเหมาะกับการเล่าเรื่องบางเรื่องเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้ต้องเป็นการเตือนด้วยความเป็นห่วงนิดนึงนะฮะเพราะว่าผู้ประกอบการบางคนจะใช้วิธีการเห็นคนอื่นทำฉันทำบ้างเห็นคนอื่นทำแล้วดีฉันก็ขอทำตามบ้างเพราะคิดว่ามันก็คงจะดีเหมือนกันนะฮะ แน่นอนว่าคุณโพสต์คำคมไปก็คงได้ตัวเลขนะครับก็คงมีคนชอบคนมีคนที่แบบสนใจนะครับแต่ทั้งหมดนั้นอาจทำให้ภาพลักษณ์ของคุณสับสนงงหรือบางทีอาจจะได้ลูกค้าที่ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเข้ามาในเป็นคนติดตามก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเช่นกันนะครับตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดสินค้าของเราเป็นสินค้าที่เน้นเรื่องของ เรียกว่าความสวยความงามต่างๆอะไรเงี้ยนะครับความสวยความงามต่างๆไปแล้วเราก็โพสต์นะครับลักษณะของการเรื่องของคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ ชื่นชมนะครับดาราหญิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ปรากฏว่ามีคนที่เป็นผู้ชายชื่นชอบเหมือนกันและกดเข้ามาติดตามในแฟนเพจนะครับคนกลุ่มนี้คืออะไรฮะคนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นลูกค้าอยู่แล้วครับกลายเป็นว่าเราต้องเสียเงินเพื่อสื่อสารกับคนกลุ่มนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวอย่างว่าบางครั้งการทำคอนเทนต์ที่ไม่ relevant ไม่สัมพันธ์ระหว่างตัวผู้พูดกับคนฟังอาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้เยอะมากกว่าที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดเรื่องนี้เสมอ เอาละฮะเมื่อเราเข้าใจหลักการแบบนี้ปุ๊บนะครับซึ่งนี่เป็นรูปง่ายๆของการเรียน content marketing เขาจะบอกว่าโอเคเรื่องของฝั่งซ้ายสิ่งที่คนอยากพูดนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยากพูดเรื่องอะไรบ้างอยากสื่อสารว่าอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาคือฝั่งไอ้ขวามือนี่แหละครับก็คือคนฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำความเข้าใจก่อนว่าคนฟังเนี่ยนะครับเขาอยากได้อะไรคนฟังเขาอยากรู้อะไรบ้างนะครับ พอถึงจุดนี้ปุ๊บหลายคนบอกแล้วคนฟังอยากรู้เรื่องอะไรบ้างล่ะคนฟังมีสนใจเรื่องอะไรบ้างล่ะนะครับ ก็ต้องมองอย่างนี้แหละครับว่าเอาจริงๆแล้วนะครับคนฟังเนี่ยมีเรื่องที่อยากรู้มากทีเดียวนะครับและมันสัมพันธ์กับการซื้อขายเราด้วยนะครับว่าคนจะซื้อของเนี่ยมีเรื่องที่เขาอยากรู้เยอะเหมือนกันและถ้าเราให้ไม่ครบนะครับเราอาจจะขายของไม่ได้ทีเดียวนะฮะงั้นมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับคนจะซื้อของเขาอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้างนั่นเองครับ